รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรีคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชหารือวางแผนและแนวทางในการประชาสัมพันธ์การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อปรับรูปแบบการประชาสัมพันธ์งานให้เหมาะสม อย่างสมพระเกียรติและไม่ขัดต่อบรรยากาศของช่วงเวลาการถวายความอาลัยที่ห้องประชุมพระปรางสามยอดชั้นที่สี่ศาลากลางจังหวัดลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประชาสัมพันธ์การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนางสวามินีอิสระทาประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการสื่อมวลชนทุกแขนงต่างๆในพื้นที่เข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อชี้แจงการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ พระนารายณ์ราชนิเวศและโบราณสถานใกล้เคียงรวมถึงร่วมกันพิจารณาในการปรับรูปแบบการประชาสัมพันธ์งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชให้เหมาะสมกับบรรยากาศแห่งความอาลัยผ่านสื่อประเภทต่างๆโดยที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณากำหนดการใช้สถานที่จัดงานแถลงข่าวที่กำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ บริเวณลานเวทีกลางพระนารายณ์ราชนิเวศ
พระคุณเจ้าเปิดเปิดที่หน้าหนึ่ง
นอกจากนี้คณะกรรมการยังได้ร่วมกันพิจารณารูปแบบป้ายประชาสัมพันธ์และโลโก้เพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์การจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทั้งนี้คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์จะนำผลสรุปจากการประชุมในครั้งนี้เสนอต่อคณะกรรมการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อพิจารณาต่อไป